สวัสดีค่ะ มาค่ะมาเมื่อนี้สิพามากินขนมจีนนะคะขนมจีนน้ำยาผสมนะคะ เป็นน้ำยาปลาทู นะคะ มีเลือดไก่ มีอัน คอไก่ค่ะ เป็นน้ำยาผสมนะคะ โอ้ยฮ้อน มาค่ะบัดนี้ เนี่ย อื้อหือ เอายังห้องนอ เดี๋ยว ขออนุญาต นิดนึง มันสิขวมมาพี่น้อง มาค่ะ วันนี้เป็น ข้าวเช้านะคะ ข้าวเช้าเที่ยงแลงนำกัน น้ำหนักขึ้นแล้วพี่น้องตั้งแต่เฮ็ดคลิปนี่น้ำหนักขึ้นคักคักขึ้นแห้งหลาย เหมียวขออนุญาตหยุมนะคะ แต่บ่หยุมก็สิใส่ตะเกียบนี่ล่ะมันสิถนัดบ่พี่น้อง หัวหัวหยุงเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นคอไก่เด้อค่ะบ่แม่นตีนไก่ อืม เหมือนตลบอบอวน ทั่ว ห้อง ผักเฮากับมีอันใบแมงลัก เราอยากกินแบบนี้ไหม มาพบมาพ้อกันกับช่องสาวเหมียวออนทัวร์อีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะ ลูกชิ้นหมูจ้ะ บ่กล้าใส่ลูกชิ้นปลา เพราะว่า เฮ็ดลูกชิ้นปลาซื้อมานำตลาดนะพี่น้อง แล้วเจ้าของแพ้ค่ะ ก็เลยบ่รู้ว่าลูกชิ้นปลาเขาใส่หยังแหน่ น้ำยาป่าผสมกะทิเด้อค่ะ อืม ใบแมงลัก อ่อนๆ หัวก็สิยุ่งๆแหน่เด้อค่ะ แซ่บ มีผักก้างปลาทูกับก้างปลาแดกค่ะ เพราะว่าอยู่ร้านบ่มีอัน กระชอนกรอง อืมแซ่บคัก เผ็ด เห็นสีขาวๆนี่เผ็ดขนาด แซ่บคักพี่น้อง ใส่กระชายเยอะๆค่ะ ใส่ข่าตะไคร้กระชายหอมกระเทียมหลายๆ ใส่เลือดไก่พร้อม ขนมเส้นเจ้านี่แซ่บอยู่ค่ะ เป็นเส้นยาวอยู่ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์นำเด้อจ้าเด้อทั้งช่อง YouTube หรือหน้าเฟซเนาะค่ะเนาะ แซ่บหลาย บ่อ้วนบ่พี่ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะค่ะ ปกติจะเฮ็ดน้ำยาป่าสดกันเนาะ แต่ว่าเหมียวบ่สะดวกนะคะ แล้วอีกอย่าง หลังๆมานี่กินปลาสดบ่ได้พี่น้อง รู้สึกว่าคาว
เดี๋ยว
ค่ะ
เอากินบ่หมด จะได้
มานี่ เผ็ดติ
โอ้ยบ่เผ็ดแซ่บอิ่มเอาให้ตังค์ซื้อขนมจีน
Thank you ไม่เอา
เอา เอาไปซื้อ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ทำแมวกินใหม่
อีกถ้วยกินยังไม่ได้ล้างมานะเสียดาย แซ่บ
ตายบ่เผ็ด
ป๊าด แซ่บอร่อย
แซ่บ พี่เขาเอาถ้วยน้ำยามาส่ง เฮ็ดแบบกระแบง พี่ที่ขายอันเปรี้ยวย่างหน้าบ้านนะคะ อืมแซ่บหลาย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อนำช่อง YouTube นะคะ สาวเหมียวกินแซ่บ เอ้ยบ่แม่น <laughs> กินแซ่บอีหลีล่ะ สาวเหมียวออนทัวร์จ้า เนาะ ก็ดูแลเจ้าของดีๆเนาะ ล่าสุดก็ได้ยินข่าวว่าพวกหลานๆที่อยู่แถวสมุทรสาครนะคะ ติดเชื้อไปแล้วคนหนึ่ง ส่วนหลานอีกคนหนึ่งก็ รอผลอยู่นะคะ กับเมีย เมียก็ท้องนะ เมียก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็น สาวเวียน อัน คน คนพม่านะจ๊ะ ท้องพร้อมนะคะ ได้เมียพม่า ก็เป็นห่วงอยู่เนาะ โรคภัยไข้เจ็บมันติดแล้วเราโทษไผบ่ได้ดอก มีแต่รักษาเบื้องต้นไป ก็ขออย่าให้เป็นแห้งกินน้ำ เป็นแล้วก็ดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ จังได้มานี่ก็ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า